ย่อยในรอบปี 2558 ที่ปรากฏตามรายละเอียดตามเอกสารที่จัดส่งให้ผู้ถือหุ้นพร้อมหนังสือเชิญประชุมและ เว็บไซต์บนเว็บไซต์ของบริษัทนะครับ ภาพรวมของบริษัท บริษัท Globlex Holding Management จำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจลงทุนโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่นเป็น Holding Company และมีธุรกิจซื้อขายทองคำแท่ง ธุรกิจ การลงทุนในบริษัท บริษัทได้ลงทุนในบริษัทย่อย 3 แห่งนะครับ บริษัทที่ 1 คือบริษัทหลักทรัพย์ Globlex ดำเนินธุรกิจหลักทรัพย์และเป็นบริษัทแกนในการนำเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บริษัทที่ 2 เป็นบริษัท Globlex Connect ดำเนินธุรกิจให้บริการข้อมูลสารสนเทศและ จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ บริษัทที่ 3 เป็นบริษัท Asia Equity Venture ดำเนินธุรกิจร่วมลงทุนในบริษัทอื่น ส่วนใน การสรุปภาพรวมตลาดทองคำปี 2558 และแนวโน้มปี 2559 นะครับ ราคาทองคำโลกณสิ้นปี 2558 ปิดที่ 1,061.3 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ หรือลดลง 10.4% จากต้นปี ในปี 2558 ไปทำจุดสูงสุดที่ 1,307 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ และจุดต่ำสุดที่ 1,046 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ราคาทองคำในปี 2558 ระหว่างปีมีการปรับตัวขึ้นเนื่องจากความกังวลของ ธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ว่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้น หลังจากอัตรา ว่างงานและก็การเกษตร ยังมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ธนาคารกลางยุโรป ECB ประกาศซื้อพันธบัตร 60,000 ล้านยูโรต่อเดือน ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2558 ถึงกันยา 2559 รวม 1.1 ล้านยูโร เพื่ออัดฉีดเม็ดเงินใหม่ๆเข้าสู่ระบบ ของประเทศยูโรโซนที่กำลังซบเซาและจัดการกับภาวะเงินฝืดนะครับ ส่วนราคาทองในประเทศปี 2559 คาดว่าจะมี การเคลื่อนไหวในกรอบ 17,750 ถึง 21,000 บาทต่อบาททองคำนะครับ อันนี้จากทางฝ่าย Research ของเราได้ทำการประเมินกรอบไว้ เนื่องจากอัตราแลกเปลี่ยน ที่มีแนวโน้มบาทที่มีแนวโน้มอ่อนค่าลงทำให้ราคาทองคำในประเทศอาจจะปรับตัว ลงน้อยกว่าราคาทองคำโลกนะครับ ในส่วนของธุรกิจหลักทรัพย์ในปี 58 และแนวโน้มปี 59 นะครับ ในช่วงปี 58 ที่ผ่านมาธุรกิจหลักทรัพย์มีมูลค่าซื้อขายเฉลี่ยต่อวัน 44,302 ล้านบาทต่อวัน ลดลงจากปี 57 ซึ่งมีมูลค่าซื้อขายเฉลี่ยอยู่ที่ 45,466 ล้านบาท หรือลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ 2.5% นะครับ โดยต้นปี 58 ตลาดหลักทรัพย์ปิดที่ 1,483 จุด ระหว่างปีปรับตัวขึ้นสูงสุด 1,616 15 ขอโทษครับ 1,615.89 จุด เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับ แล้วก็มีปรับตัวต่ำสุดที่ 1,261.66 จุด เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2558 บริษัทหลักทรัพย์ Globlex ปี 2558 มีมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยที่ 2,125 ล้านบาทต่อวัน ลดลงจากปี 57 ที่มีมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยที่ 2,271 ล้านบาทต่อวัน หรือลดลง 6.8% นะครับ ภาพรวมธุรกิจหลักทรัพย์ในปี 58 จากการเปิดเสรี ค่านายหน้าธุรกิจหลักทรัพย์ ส่งผลกระทบต่อรายได้ค่านายหน้า ซึ่งเป็นรายได้หลักนะครับ แต่ทางบริษัทเราได้ดำเนินการแผนขยายฐานลูกค้าให้เพิ่มมากขึ้นเพื่อรองรับสัดส่วนรายได้ค่านายหน้าที่ลดลง ทางบริษัทมีการจัดทำโครงการ Super Trader เป็นการอบรมให้ความรู้นักลงทุน แนะนำเทคนิคการลงทุนและเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องมาจากปลายปี 2557 ได้รับการตอบรับที่ดีโดยจากนักลงทุนไทยนะครับ และมีการเผยแพร่การแข่งขันในรอบสุดท้ายผ่านรายการโทรทัศน์ด้วย ทางบริษัทยังมีการพัฒนาระบบซื้อขายทางอินเทอร์เน็ต เป็นการเข้าถึงลูกค้า ได้ทุกที่และสะดวกต่อการซื้อขาย ส่วนธุรกรรมการลงทุนใหม่ๆ ได้แก่ Block Trade แล้วก็การเข้าไปร่วมรับประกันการจัดจำหน่ายหลักทรัพย์ นอกจากนี้ยังได้มีการพัฒนาและปรับปรุงบทวิเคราะห์ให้กระชับรวดเร็วและหลากหลายยิ่งขึ้น ในภาพรวมมูลค่าซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์ปี 59 ทางบริษัทคาดว่าจะใกล้เคียงกับปี 2558 ซึ่งแต่ละโบรกเกอร์คิดว่าแต่ละโบรกเกอร์จะหาจุด ดึงดูดให้นักลงทุน เพิ่มขึ้นนะครับ อาทิการสรรหาระบบซื้อขายใหม่ๆ เพื่อความง่ายต่อการลงทุน การพัฒนาช่องทางข้อมูลข่าวสารและบทวิเคราะห์ รวมถึงการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าโดยตรง เช่นการจัดสัมมนา หาเทคนิคลงทุนใหม่ๆ และการสร้างนักลงทุนรุ่นใหม่ ให้เข้ามาสนใจในตลาดทุนเพิ่มขึ้น ทั้งนี้ ทางบริษัทประเมินว่าทิศทางการแข่งขันด้านราคาค่านายหน้าจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนักในปีนี้ เนื่องจากโบรกเกอร์จะเน้นในการให้บริการและพัฒนาธุรกิจให้กับนักลงทุนเพิ่มเติมแทน สำหรับแนวทางในการดำเนินงานปี 2559 บริษัทมุ่งเน้นที่จะพัฒนาเทคโนโลยี การพัฒนาระบบการซื้อขาย Trading Platform ใหม่ๆ เพื่อให้นักลงทุนมีทางเลือกมากขึ้นในการเพิ่มเข้าใช้บริการนะครับ เช่นโปรแกรม i2Trade Stock Radar Trading Platform นะครับ รวมถึงระบบการซื้อขายตราสารอนุพันธ์หรือของ MT4 นะครับ ซึ่งจะเริ่มให้บริการปลายปี 2558 ซึ่งสามารถตอบโจทย์รูปแบบการลงทุนของนักลงทุนได้อย่างทั่วถึง ในส่วนของผลการดำเนินงานนะครับผมขอสรุปรายงานการ วิเคราะห์และคำอธิบายของฝ่ายจัดการที่อยู่รายงานประจำปี แล้วดังนี้ปี 2558 บริษัทและบริษัทย่อยมีรายได้รวม 33,914 ล้านบาทลดลงจากปีก่อน 1,162 ล้านบาทหรือลดลง 3.3% บริษัทมียอดขายทองคำแท่งจำนวน 33,291 ล้านบาทคิดเป็น 98.2% ของรายได้รวมซึ่งลดลงจากปีก่อน 1,034 ล้านบาทนะครับหรือลดลง 3% ตามสภาวะถดถอยของตลาดทองคำในปีที่ผ่านมานะครับ บริษัทมีรายได้ดอกเบี้ยและเงินปันผล 21.8 ล้านบาทลดลง 60 ล้านบาทเนื่องจากบริษัทได้รับเงินปันผลจากบริษัทย่อยจำนวน 20 ล้านบาทลดลงจากปีก่อน 60 ล้านบาท ในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์ Globlex นะครับมีรายได้รวม 612 ล้านบาท ประกอบด้วยรายได้จากค่านายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์และสัญญาซื้อขายล่วงหน้า 491 ล้านบาทหรือคิดเป็น 80.2% ลดลง 22% เมื่อเทียบกับปี 2557 ที่มีรายได้ 633 ล้านบาท ในส่วนของกำไรจากการซื้อขายหลักทรัพย์และตราสารอนุพันธ์ จากกำไร 48.4 ล้านบาทในปี 2557 นะครับเป็นกำไร 40.7 ล้านบาทในปี 2558 รายได้ดอกเบี้ยและเงินปันผลเพิ่มขึ้นจาก 33 ล้านบาทในปี 57 เป็น 35.7 ล้านบาทในปี 2558 นะครับ รายได้ดอกเบี้ยเงินกู้ยืมเพื่อซื้อหลักทรัพย์เพิ่มขึ้นจาก 25.7 ล้านบาทในปี 57 เป็น 39.2 ล้านบาทในปี 58 นะครับ รายได้ค่าธรรมเนียมและบริการลดลงจาก 5.7 ล้านบาทเป็น 2 ล้านในปี 2558 นะครับ ผลการดำเนินงานของบริษัทและบริษัทย่อย บริษัทมีกำไรสุทธิ 11.7 ล้านบาทลดลง 22.2 ล้านบาทหรือลดลง 65.4% จากกำไรสุทธิ 33.9 ล้านบาทในปี 57 เนื่องจากบริษัทในปี 2558 บริษัทและบริษัทย่อยมีรายได้รวมลดลง 1,162 ล้านบาท ส่วนค่าใช้จ่ายลดลง 1,128 ล้านบาททำให้ผลกำไรสุทธิ ลดลงส่งผลให้ผู้อัตราผลตอบแทนของส่วนผู้ถือหุ้น ลดลงจาก 2.5% เป็น 0.91% ในปี 2558 นะครับ ผลการดำเนินงานของบริษัทหลักทรัพย์ ในปี 2558 มีกำไรสุทธิ 20.3 ล้านบาทลดลงจาก 40 ล้านบาทนะครับ ลดลง 40 ล้านบาทจากกำไรสุทธิ 60.3 ล้านบาทเนื่องจากค่านายหน้าที่ลดลง ตามปริมาณการซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์นะครับ ฐานะการเงินของบริษัท สินทรัพย์รวม ณ สิ้นปี 2558 บริษัทและบริษัทย่อยมีสินทรัพย์จำนวน 2,459 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 184 ล้านบาท หรือ 8.12% ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจากลูกหนี้การค้าและลูกหนี้หลักทรัพย์นะครับ หนี้สินรวมปี 2558 ของบริษัทและบริษัทย่อยมีจำนวน 1,071 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 182 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น 20% ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจากเจ้าหนี้การค้าและเจ้าหนี้สำนักหักบัญชีนะครับ ซึ่งเป็น Operating Debt นะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้น ณ สิ้นปี 2558 บริษัทและบริษัทย่อย มีมูลค่า 1,387 ล้านบาท ลดลง 500,000 บาท หรือลดลง 0.04% นะครับ เนื่องจาก กำไรสุทธิในการดำเนินงานอยู่ที่ 11.7 ล้านบาท แต่มีขาดทุนสุทธิจากหลักทรัพย์เผื่อขาย 12 ล้านบาทนะครับ ท่านผู้ถือหุ้นท่านใดมีข้อซักถามเพิ่มเติมหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีผู้ถือหุ้นท่านใดซักถามในวาระนี้ไม่มีการลงคะแนนผมขอพิจารณาในวาระต่อไป ในวาระที่ 3 พิจารณาอนุมัติงบการเงิน และงบ การเงินรวมของบริษัทและบริษัทย่อยประจำรอบบัญชี สิ้นสุดณวันที่ 31 ธันวาคม 2558 นะครับ ทางบริษัทขอให้ที่ประชุมพิจารณาอนุมัติงบการเงินและงบการเงินรวมของบริษัท ซึ่งผ่านการตรวจสอบจากผู้สอบบัญชีแล้วปรากฏ รายละเอียดตามเอกสารที่ได้จัดส่งไปยังผู้ถือหุ้นพร้อมหนังสือเชิญประชุมและที่เผยแพร่ตามเว็บไซต์นะครับ มีผู้ถือหุ้นท่านใดต้องการซักถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีผู้ถือหุ้นใดซักถามผมขอให้ที่ประชุมลงมติสำหรับวาระนี้ด้วยครับ ถ้ามีผู้ถือหุ้นท่านใดไม่เห็นด้วยและงดออกเสียงกรุณายกมือขึ้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่ไปเก็บใบลงคะแนนด้วยครับ